แพทองธารชินวัตร รัฐบาลเดินหน้าลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนาดใหญ่ ถนน ทางราง ทางน้ำ ทางอากาศ ให้มีประสิทธิภาพเชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมนะครับ ของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นเจ้ากระทรวงนะครับท่านผู้ชม และนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ปาฐกถาพิเศษหัวข้อ Mobility Infrastructure ณ พารากอนฮอลล์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นายสุริยะกล่าวว่า รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ต้องการเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นความหวังโอกาส และความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมของคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม รัฐบาลจึงเดินหน้าลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนาดใหญ่ ทั้งทางถนน ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ ให้มีประสิทธิภาพ เชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อ โดยส่งเสริมให้มีความปลอดภัยทางถนน และลดต้นทุนระบบโลจิสติกส์ สร้างรถไฟทางคู่ และรถไฟความเร็วสูง ควบคู่การพัฒนาเมืองที่สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ เพื่อให้เกิดความกระจายความเจริญเศรษฐกิจ ยกระดับท่าเรือเพื่อเพิ่มศักยภาพในการขนส่งสินค้าทางทะเล เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางคมนาคม การขนส่งของภูมิภาค พัฒนาสนามบิน และเปิดเส้นทางการบินใหม่ๆ เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคนะครับท่านผู้ชม กระทรวงคมนาคมพร้อมขับเคลื่อนการพัฒนาระบบขนส่ง ซึ่งตนได้มอบนโยบายคมนาคมเพื่อโอกาสประเทศไทย ให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมใช้เป็นกรอบในการทำงาน เพื่อสนับสนุนนโยบายและสร้างโอกาสให้กับประชาชน ทั้งด้านการเดินทางของคนและการขนส่งสินค้า นอกจากนี้ยังให้ทุกหน่วยงานเพิ่มประสิทธิภาพ และเชื่อมโยงระบบคมนาคมขนส่งในประเทศในทุกมิติ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมของภูมิภาคอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งการดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวแบ่งเป็น สาม ระยะ ได้แก่ ระยะเร่งด่วน เร่งรัดการก่อสร้างโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการให้สามารถเปิดให้บริการได้ตามกำหนดเวลา มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพ การให้บริการและมาตรฐานด้านความปลอดภัย ที่สามารถทำได้ทันที และใช้งบประมาณไม่สูง รวมถึงปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน สถานี และยานพาหนะให้สะอาดสวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย ระยะกลาง ขับเคลื่อนการลงทุนและการก่อสร้างโครงการที่ยังไม่เริ่มก่อสร้าง เพื่อเปิดให้บริการได้ตามแผนนะครับ ระยะยาว ขับเคลื่อนโครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ในแผนแม่บท ซึ่งมีขั้นตอนในช่วงเตรียมการตามระเบียบหลายขั้นตอน ให้สามารถเริ่มก่อสร้างได้ เพื่อเป็นฐานรากการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของประเทศอย่างยั่งยืน นายสุริยะกล่าวต่ออีกว่า กระทรวงคมนาคมยังมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้า จากการขนส่งทางถนน เป็นทางรางและทางน้ำ ที่มีต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายต่ำกว่า ส่วนการเดินทางต้องการส่งเสริมให้ประชาชนเปลี่ยนมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ ในทุกรูปแบบด้วยมุ่งหวังให้ประเทศไทยมีระบบคมนาคมที่มีประสิทธิภาพ ช่วยแก้ปัญหาและสร้างโอกาสของประเทศ อาทิ แก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด ปัญหามลพิษ และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สร้างโอกาสในการค้าขาย สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน หากผู้ประกอบการเปลี่ยนมาขนส่งสินค้าทางรถไฟ และทางน้ำแทน การขนส่งด้วยรถบรรทุก จะทำให้ต้นทุนการขนส่งสินค้าของไทยลดลง ส่งผลให้ราคาสินค้าไทยสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ ขายของได้มากขึ้น มีกำลังการผลิตและการจ้างงานมากขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจดีขึ้น นอกจากนี้ได้จัดทำแผนแม่บทพัฒนาระบบคมนาคมในทุกมิติประกอบด้วย การคมนาคมทางรางมีแผนพัฒนารถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล สิบสี่ เส้นทาง ระยะทางรวม ห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร เปิดให้บริการแล้วประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร อยู่ระหว่างก่อสร้าง ห้า โครงการ อยู่ระหว่างการเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาอนุมัติ สาม โครงการ และอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมอีก สิบสอง โครงการ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเดินทางด้วยระบบรถไฟฟ้าได้อย่างสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ซึ่งจะเร่งการใช้ระบบตั๋วรวมและนโยบายรถไฟฟ้าสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกเส้นทาง คาดว่าจะเริ่มในเดือนกันยายน สองห้าหกแปด สำหรับการขนส่งระหว่างเมือง ได้เร่งรัดการพัฒนารถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่งจำนวน เจ็ด เส้นทาง ก่อสร้างแล้วเสร็จ ห้า เส้นทาง และอยู่ระหว่างก่อสร้าง สอง เส้นทาง ส่วนรถไฟทางคู่ระยะที่สองจำนวน เจ็ด เส้นทาง ประกวดราคาแล้ว หนึ่ง เส้นทาง และอีก หก เส้นทาง อยู่ระหว่างเตรียมเสนอครม.อนุมัติ นอกจากนี้ได้พัฒนารถไฟทางคู่สายใหม่ อยู่ระหว่างก่อสร้าง สอง เส้นทาง ได้แก่ โครงการรถไฟฟ้าทางคู่ช่วงเด่นชัย เชียงราย เชียงของ และช่วงบ้านไผ่ มุกดาหาร นครพนม สำหรับแผนพัฒนารถไฟความเร็วสูง อยู่ระหว่างก่อสร้าง สอง เส้นทาง ได้แก่ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน และรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ทั้งนี้ อยู่ระหว่างนำเสนอขออนุมัติต่อครม.หนึ่งโครงการได้แก่ รถไฟความเร็วสูงช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย พร้อมก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวเพิ่มอีกหนึ่งสะพานที่จังหวัดหนองคาย เพื่อเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงไทยกับสปป.ลาว และจีน และในอนาคตมีแผนจะก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ และจากกรุงเทพไปปะดังเบซา การคมนาคมทางน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีแผนพัฒนาท่าเรือโดยสารสาธารณะในแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นสมาร์ทเพียร์ ยี่สิบเก้า ท่า เปิดให้บริการแล้ว สิบเอ็ด ท่า และจะเร่งผลักดันให้เปิดบริการภายในปี สองห้าหกแปด อีก ห้า ท่า และจะเปิดให้บริการครบ ยี่สิบเก้า ท่า ภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ส่วนแผนพัฒนาท่าเรือสำราญเพื่อรองรับการท่องเที่ยวมีแผนจะก่อสร้าง สาม แห่ง ที่ชลบุรี เกาะสมุย และภูเก็ต โดยจะเริ่มก่อสร้างแห่งแรกที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในปี สองห้าหกแปด แผนการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม เพื่อให้สามารถรองรับความต้องการขนส่งสินค้าทางทะเลที่เพิ่มขึ้นในอนาคต ปัจจุบันกำลังดำเนินโครงการในระยะที่สาม เพื่อเพิ่มจำนวนท่าเทียบเรือและติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครัน รวมถึงแก้ไขปัญหาการจราจรภายในและภายนอกท่าเรือแหลมฉบังให้เกิดความสะดวก การคมนาคมทางบกให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมและบริการขนส่งทางบกให้มีความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยให้มีการเชื่อมต่อการขนส่งรูปแบบต่างๆอย่างไร้รอยต่อ นำเทคโนโลยีและการบริหารจัดการที่ทันสมัยมาใช้ในการพัฒนาและให้บริการปรับปรุงกฎหมายให้มีทันสมัย โดยจะเร่งปิดตำนานถนนเจ็ดชั่วโคตรบนถนนสายพระรามสองให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด รวมทั้งเปิดให้บริการมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก สายบางปะอินถึงนครราชสีมาตลอดเส้นทางในช่วงปีใหม่ สองห้าหกเก้า และ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ตลอดเส้นทางภายในปีพ.ศ. สองห้าหกแปด การคมนาคมทางอากาศมุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมการบินเพื่อสร้างโอกาสให้ประเทศไทยส่งเสริมให้เกิดการลงทุนด้านการบินของเอกชนในประเทศและสนับสนุนการเชื่อมโยงการให้บริการด้านการบินกับการท่องเที่ยวในประเทศ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยมีแผนพัฒนาด้านคมนาคมทางอากาศ สาม ระยะ ได้แก่ ระยะเร่งด่วน มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก สร้างรอยยิ้ม ประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้บริการสนามบิน เช่น การนำระบบการออกบัตรโดยสารด้วยตัวเอง ซี ยู พี พี เอส หรือการนำระบบโหลดกระเป๋าด้วยตัวเอง ซี ยู บี ดี มาใช้ รวมถึงการเชื่อมต่อการเดินทางจากสนามบินกับการขนส่งรูปแบบอื่นๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะกลางมุ่งเน้นเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารและเที่ยวบินของท่าอากาศยานหลักของประเทศ ให้สามารถรองรับผู้โดยสารและเที่ยวบินได้มากขึ้น ระยะยาวก่อสร้างท่าอากาศยานแห่งใหม่สองแห่ง ได้แก่ ท่าอากาศยานล้านนา ท่าอากาศยานอันดามัน ซึ่งทั้งสองสนามบินคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสาม รวมทั้งส่งเสริมอุตสาหกรรมการซ่อมบำรุงอากาศยานทั้งระบบเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินในอนาคตนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของโครงการเมกะโปรเจกต์ กระทรวงคมนาคมมีแผนพัฒนาโครงการแลนบริดจ์เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางทะเลในภูมิภาคอาเซียน โครงการแลนบริดจ์จะเป็นประตูการนำเข้าและส่งออกแห่งใหม่ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย และเป็นเส้นทางขนส่งตู้สินค้าทางทะเลทางเลือกใหม่ของภูมิภาค นอกเหนือจากการที่ต้องไปขนถ่ายสินค้าผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งจากการศึกษาพบว่าจะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และช่วยประหยัดเวลาในการขนส่งได้ สามถึงห้า วันนะครับท่านผู้ชม กระทรวงคมนาคมจะเร่งรัดขับเคลื่อนโครงการเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทย และสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาล ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทย นำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลาง ด้านการคมนาคมภูมิภาคอย่างยั่งยืนต่อไป นายสุริยะกล่าวนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับโครงการต่างๆของกระทรวงคมนาคม ภายใต้การดูแลของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันอยู่นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ